คะ อ่ะครูแพรวเริ่มเริ่มเช็คชื่อเลยนะคะอ่ะข้าวหอมแนะนำตัวก่อนเลยลูก ชื่อเด็กหญิงอะไรนามสกุลอะไรเลขที่แล้วก็ชั้นค่ะ
หนูสวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพิชยธิดาจารึกกลางค่ะ
เลขที่เท่าไหร่ลูก
ปสามทับหนึ่งเลขเลขที่สิบเจ็ดค่ะ
ปสามทับหนึ่งเลขที่สิบเจ็ดชื่อเล่นลูก
ชื่อเล่นชื่อข้าวหอมค่ะ
ข้าวหอมนะคะเผื่อมีเพื่อนใหม่เพื่อนมาจากห้องอื่นยังไม่รู้จักนะคะแนะนำตัวให้เพื่อนฟังด้วยนะลูกนะข้าวหอมเตรียมแบบฝึกหัดเล่มนี้หรือยังลูก เตรียมแบบฝึกหัดหรือยังคะ
เตรียมแล้ว
โอเคเตรียมแล้วเก่งเก่งมากค่ะมีกระดาษ
เตรียมแล้วค่ะ
เอ สี่ ไหมคะหรือว่ากระดาษเปล่าแล้วก็ปากกาด้วยนะคะ
ค่ะ
โอเคข้าวหอมสบายดีไหมลูก สบายดีไหมคะ
สบายดีค่ะ
สบายดีนะคะไม่เจ็บไม่ป่วยอะไรนะคะทานข้าวยังลูก
ทานแล้วค่ะ
ทานแล้วโอเคค่ะข้าวหอมปิดไมค์ให้ครูแพรวหน่อยนะคะขอบคุณมากค่ะ ต่อไปโอโซนครับณัฐกฤตโอโซนเปิดไมค์ครับแนะนำตัวด้วยลูก
ค่ะ
ณัฐกิจสุการามครับ
ครับอยู่ชั้นป .สาม ทับอะไรครับ
ทับหนึ่งครับ
ป สาม ทับหนึ่งเลขที่เท่าไหร่ลูกโอโซน
เลขที่สามครับ
เลขที่สามอ่ะครูแพรวเช็คแล้วชื่อเล่นชื่อว่า
โซนครับ
โอโซนโอโซนสบายดีไหมลูก
บายเลยครับ
สบายดีนะครับกินข้าวยังครับ
กินแล้วครับ
กินแล้วนะโอโซนเตรียมเตรียมแบบฝึกหัดเล่มนี้หรือยังครับ
เตรียมแล้วครับ
โอเคโอโซนปิดไมค์ให้ครูแพรวหน่อยครับขอบคุณมากครับ ต่อไปขนมปังครับขนมปัง ขนมปังเปิดไมค์แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายกวินทองโพครับ
ครับ อยู่ชั้นอะไรครับครูแพรจะได้เช็คชื่อถูก
อยู่ชั้นป .สาม ทับสองครับ
ชั้นป .สาม ทับสองเลขที่เท่าไหร่ลูก
เลขที่สองครับ
เลขที่สองชื่อเล่น
ขนมปังครับ
ขนมปังขนมปังสบายดีไหมครับ
หนึ่งสาม สามทำอะไร
สบายดีครับ
สบายดีครับตอนนี้ขนมปังอยู่ที่ไหนครับ
หนึ่งสามทับหนึ่ง
อยู่บ้านตายายครับ
อ่าโอเคครับขอบคุณขนมปังมากนะคะปิดไมค์ให้ครูแพรวหน่อยนะครับเดี๋ยวฟังเพื่อนๆแนะนำตัวนะครับ ต่อไปน้องนินจาครับ นินจาเปิดไมค์คุยกับ krupraew แนะนำตัวให้เพื่อนฟังหน่อยลูก
สวัสดีครับ เด็กชายปฏิพัฒน์ ยิ่งสกุล ชื่อเล่นชื่อนินจา
ครับ
เลขที่เลขที่หก
เลขที่หก
ปสามทับหนึ่งครับ
ชื่อเล่นน้องนินจานะครับอ่ะ krupraew เช็คชื่อแล้วนินจาสบายดีไหมครับ
สบายดีครับ
สบายดีนะครับ ขอบคุณนินจามากนะครับ ปิดไมค์ด้วยนะครับ krupraew เช็คชื่อเรียบร้อยครับ ต่อไปน้องไทเกอร์ครับ เปิดไมค์คุยกับ krupraew หน่อยครับ น้องไทเกอร์ไปไหนแล้วอ่ะเอาน้องเสมาก่อนละกันครับ ไทเกอร์หลุดไปแล้วอ่ะเสมาก่อนละกันครับ เสมาเปิดไมค์แนะนำตัวหน่อยลูก
สวัสดีครับ ผมเด็กชายเสมาหวานวาจา ชื่อเล่นชื่อกำปั้น เลขที่หนึ่งครับ
กำปั้น กำปั้นเลขที่หนึ่งเลยเสมานะครับ อ่ะ krupraew เช็คชื่อแล้วกำปั้นสบายดีไหมครับ
สบายดีครับ
ครับ ปิดเทอมหล่อเลยผมยาว krupraew จำไม่ได้แล้วเนี่ย <laughs> อ่าปิดไมค์หน่อยนะคะ เดี๋ยวฟังเพื่อนคนอื่นแนะนำตัวนะครับ krupraew ต้องเร่งทำเวลานะคะ เพราะว่าเดี๋ยว Zoom หลุดอาจจะคุยกับเด็กๆได้ไม่เยอะนะคะ เพราะว่ามีเด็กๆหลายคนเข้ามานะคะ ต่อไปน้องชมพู่ค่ะ น้องชมพู่เปิดไมค์แนะนำตัวหน่อยค่ะ น้องชมพู่ได้ยิน krupraew ไหมคะ น้องชมพู่ ชมพู่ได้ยิน krupraew ไหมคะ ชมพู่ได้ยิน krupraew ไหมคะ ชมพู่อ้าวชมพู่ไม่ได้ยิน มีใครยังไม่ได้แนะนำตัวอีกไหมเอ่ยลำไทยแนะนำตัวยังคะ มีใครยังไม่ได้แนะนำตัวไทเกอร์ ไทเกอร์ได้ยิน krupraew ไหมคะ ไทเกอร์
ครับ
อ่าไทเกอร์แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายพัชรพลวิจิตรครับ
ครับ
เลขที่ห้าครับ ชั้นป
ห้องไหนลูก ปสามทับอะไรลูก
ปสามทับหนึ่งครับ
ปสามทับหนึ่งเลขที่ห้านะครับ ไทเกอร์ ไทเกอร์สบายดีไหมลูก
สบายดีครับ
สบายดีนะครับ อ่ะ มีใครยังไม่ได้แนะนำตัวอีกไหมครับ คนนี้ใครเอ่ย โฟโต้ โฟโต้ โฟโต้ได้ยิน krupraew ไหมคะ เพื่อนๆเห็นใครอีกลูกที่ยังไม่แนะนำตัว หนูเห็นใครอีกไหมครับ ที่ยังไม่แนะนำตัว มีใครอีกไหมครับที่ยังไม่ได้แนะนำตัว ใครจะแนะนำตัวคนต่อไปเปิดไมค์ได้เลยนะคะ โฟโต้ได้ยินครูแพรวไหมคะโฟโต้
ได้ยินครับ
อ่าโฟโต้เปิดไมค์แนะนำตัวเลยลูกเพื่อนๆรออยู่นะครับ
ครับ พูดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธงชัยพิรมี ป สามทับหนึ่ง เลขที่สอง
โฟโต้เลขที่สองอ่ะครูแพรวเช็คชื่อเรียบร้อยแล้วนะคะอ่ะ
ครับ
ทีนี้ทุกคนสบายดีใช่ไหมคะ
สบายดีครับ
สบายดีนะคะช่วงนี้เป็นช่วงอะไรครับทำไมเราถึงเรียนออนไลน์ลูกทุกคนเปิดไมค์ได้เลยค่ะทุกคนเปิดไมค์ตอบ
เป็นช่วง
โควิดสิบเก้าครับ
ตอบตอบครูแพรวได้เลย
โควิดครับ
อ๋อเป็นช่วงโควิดนะคะเราออกไปนอกบ้านได้ไหมคะ
โควิดค่ะ
ไม่ได้
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้ตอนออกจากบ้านเราต้องใส่อะไรลูก
ใส่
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 แมส
แมส
ใส่แมสไหนใครมีแมสบ้างเอามาใส่ให้เพื่อนๆดูหน่อยสิคะเราจะได้รู้ว่าเราเรียนออนไลน์เราก็มีแมสนะคะอ่ะใส่แมสก่อนลูก
นินจาไปหยิบแมสมาละ
มาเดี๋ยวครูแพรให้ใส่แป๊บเดียวแต่ว่าตอนเรียนเราจะถอดออกนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวตอนเรียนเราจะถอดออกแต่ตอนนี้เราใส่แป๊บเดียว
เนี่ยแมส แมสนู้นก็ได้ ได้ อืมสีสีดำหนูครูให้ถอด
แม่ไทเกอร์มีแมสไหมลูกไทเกอร์ไทไทเกอร์มีแมสไหมลูก
ชมพู่ไม่ได้เปิด
ครูแพรวครับ
ครับครับโฟโต้
ไม่เห็นรูปครูแพรวครับ
ไม่เห็นรูปครูแพรว
ครับภาพหน้าจอผมมันดำอะครับ
หรือยังเอ่ย เห็นหรือยังเอ่ย
ยังครับแต่ภาพภาพหน้าจอผมมันดำอะครับ
ใครเห็นรูปครูแพรวบ้างคะยกมือหน่อยอ่าแสดงว่าเน็ตเน็ตช้าต้องรออีกแป๊บหนึ่งนะลูกฟังเสียงไปก่อนนะคะ
ครับ
อ่าไทเกอร์ใส่แมสแล้วโฟโต้ใส่แมสแล้วโฟโต้ใส่แมสหรือยังโฟโต้เหลือโฟโต้อีกคนนึงยังไม่ได้ใส่แมสลูกเหลือโฟโต้อีกคนนึงน่าโฟโต้ใส่แล้ว
อ่ะเห็นแล้ว เห็นแล้วครับ แป๊บหนึ่งนะครูแม่ผมยายผมเรียกครับ
ครับอ่าเวลาออกจากบ้านนะคะ นักเรียนเราต้องใส่แมสแล้วก็พกอะไรคะ พกอะไรลูก
พกเจล
เร็วล้างมือ
เจลแอลกอฮอล์ครับ
อ่าพกเจลแอลกอฮอล์นะคะเวลาออกจากบ้าน
เจล
แอลกอฮอล์
ครูแพรวผมขอไปกินข้าวก่อนนะครับ
หนูเอาข้าวมานั่งกินได้เลยลูก หนูหยิบข้าวมานั่งกินหน้าจอได้เลยลูก อ่า ทีนี้ทุกคนถอดแมสออกได้ครับ หนูอยากมาเรียนที่โรงเรียนหรือว่าอยากเรียนออนไลน์ที่บ้านแบบนี้ครับ
เรียนที่โรงเรียน
อยากเรียนที่
อ่า ถ้าอยากเรียนที่โรงเรียนเราก็ต้องร่วมมือนะคะ ไม่ไม่
โรงเรียนครับ
ออกจากบ้านแล้วก็ใส่แมสใช้เจลล้างมือด้วยนะคะ ตอนนี้เราก็เรียนออนไลน์ไปก่อนนะลูก เพราะว่าโควิดยังไม่หายเลยยังระบาดอยู่นะคะข้าวหอมถอดแมสได้แล้วลูก อ่า ครูแพรวก็ยินดีต้อนรับนักเรียนชั้นป .สาม ทุกคนนะคะ พวกหนูก็ได้เลื่อนชั้นไปอยู่ชั้นป .สามกันแล้วนะคะ
แป๊บหนึ่งนะครูเดี๋ยวหูฟังผมพันกับแมส
อ้าวใครใครเปิดไมค์ตอนนี้ปิดไมค์ก่อนเลย ตอนนี้ปิดไมค์ก่อนลูก เอาข้าวมานั่งกินได้นะคะ เอาข้าวมากินได้ ใครที่ยังไม่ได้กินข้าวนะคะ โฟโต้ปิดไมค์ให้ครูแพรวหน่อยครับ โฟโต้ปิดไมค์ให้ครูแพรวหน่อย พี่ลูกสาวพี่ พี่ข้าวหอม พี่อันนี้ผมอันอันอันนี้ผมยาวแล้ว ได้ยินค่ะ ค่ะ อ่า ใครเตรียมหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาแล้วชูให้ครูแพรวดูหน่อยค่ะ
อะไรนะ
ครูแพรวผมมี
ใครยังไม่ปิดไมค์โฟโต้ โฟโต้ปิดไมค์ให้ครูแพรวหน่อยครับ โฟโต้ขนมปังปิดไมค์ครับ
โอเคครับ
อ่า โฟโต้ปิดไมค์หน่อยลูก ไลน์ใครเอ่ย ชื่อพัชราพรรบกวนปิดไมค์ให้ครูแพรวหน่อยนะคะ เดี๋ยวตอนตอบคำถามค่อยเปิดไมค์นะคะ โอโซนมีหนังสือแบบฝึกหัดไหมครับ โอเค เยี่ยมมากลูก ป .สาม นะคะ วิชาคณิตศาสตร์เราจะมีหนังสือสองเล่มนี้ มีใครมีเหมือนกับครูแพรวไหมคะ สองเล่มนี้ มีมีเหมือนกันไหมลูก อันนี้เป็นหนังสือนะคะ อันนี้เป็นแบบฝึกหัด อ่า อันนี้เป็นแบบฝึกหัดนะคะ มีใครยังไม่ได้มารับหนังสือที่โรงเรียนไหมคะ ยกมือหน่อย อ่า ทุกคนได้หนังสือครบแล้ว อ๋อ เหลือแต่ขนมปังคุณแม่มารับไว้ให้ที่บ้านแล้วลูก อ่า เราจะมาเริ่มเรียนบทที่หนึ่งกันนะคะ บทที่หนึ่ง ใครรู้บ้างเรื่องอะไรที่เราจะเรียนกันเรื่องแรก ถ้าใครรู้แล้วเปิดไมค์ตอบครูแพรวหน่อยค่ะ เรื่องแรกเลยที่เราจะเรียนเรื่องอะไรเอ่ย ใครรู้แล้วเปิดไมค์ตอบครูแพรวเลยค่ะ เรื่องแรกลูกอ่านได้เลย ตรงนี้เปิดไมค์ตอบได้ครูแพรวมีคะแนนเพิ่มให้นะ
หนูค่ะ
อ่าข้าวหอมตอบเลยค่ะ เรื่องอะไรคะ
การอ่านและการเขียนตัวเลขฮินดูอารบิก ตัวเลขไทยและตัวหนังสือแสดงจำนวนนับไม่เกิน หนึ่งแสนและศูนย์
เก่งมากค่ะ
ค่ะ
เรื่องแรกที่เราจะมาเรียนกันในวันนี้นะคะ ก็คือเรื่องการอ่านและการเขียนตัวเลขฮินดูอารบิก ตัวเลขไทย และตัวหนังสือแสดงจำนวนนับไม่เกินหนึ่งแสนและศูนย์นะคะ กิจกรรมแรกที่ครูแพรจะให้ทำมีใครเห็นใบนี้ไหมเอ่ย ใครเห็นไหมคะ เห็นไหมลูก เห็นไหมคะ
เห็นครับ
มีใครมองไม่เห็นบ้าง
เห็นครับ
มีใครมองไม่เห็นบ้าง
เห็นครับ
มีใครมองไม่เห็นบ้าง มีใครมองไม่เห็นบ้างคะ อ่า ถ้าเห็นแล้วอ่านให้ครูแพรวฟังหน่อย อ่านให้ครูแพรวฟังหน่อยลูก
เน็ตผมช้าผมยังไม่เห็นรูปเลย
ใคร
ข้าวหอม
มีราย ต่อเดือนมากที่สุด และใครมีรายได้ต่อเดือนน้อยที่สุด
ที่สุด และ
อ่า
กินนิดนึงนิดนึง
ไม่เอา
มี มีทั้งหมดสี่คนนะคะ มีทั้งหมดสี่คน ที่มีรายได้แตกต่างกัน ครูแพรวให้นักเรียนเรียงลำดับรายได้ที่มากที่สุดไปหาคนที่รายได้ที่น้อยที่สุดนะคะ เขียนใส่กระดาษแล้วเดี๋ยวใครพร้อมแล้วยกมือตอบได้เลยค่ะ
ครูเพลครับเล่มไหนครับ
มองเห็นกันไหมลูก ดูหน้าจอก่อนลูก ตอนนี้ครูแพรวให้ทำกิจกรรมก่อนลูกยังไม่เปิดหนังสือนะคะ
เดี๋ยวหนูขอ ดูใกล้ๆ
ให้เรียงลำดับจาก รายได้ที่มากที่สุดไปหารายได้ที่น้อยที่สุดค่ะ
อืม ดูลองดู ลองดู
เรียงลำดับรายได้ที่มากที่สุดไปหารายได้ที่น้อยที่สุดลูก
ได้ไหมอร่อย
ใครเสร็จแล้วบ้างคะ พานุวิทย์ปิดไมค์ให้ครูแพรวหน่อยค่ะวรัญญาปิดไมค์ให้ครูแพรวก่อนนะคะตอนนี้เพื่อนกำลังเรียงลำดับ คนที่รายได้มากที่สุดไปหารายได้น้อยที่สุดนะคะดูที่หน้าจอครูแพรวนะคะแล้วเขียนเรียงลำดับลงในสมุดได้เลย
ครูแพรวครับตัวเลขผมมองไม่ชัดเดี๋ยวครู
อ่าตัวเลขมองไม่ชัดเดี๋ยวครูแพรวอ่าน
ครู ตัว
เดี๋ยวครูแพรวอ่านให้ฟังนะคะ
ครับ
คนแรกกิตติมีรายได้หนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อยห้าสิบบาท คนแรกนะคะกิตติมีรายได้ หนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อยห้าสิบบาท คนที่สอง
เรียง
ฟ้าใสนะคะ มีรายได้สองหมื่นหนึ่งพันสามร้อยบาทจดทันไหมคะ จดทันไหมลูก
เรียงจากน้อยไปมากใช่ไหมครับ
อ่าเดี๋ยวครูแพรวอ่านให้ฟังก่อนแล้วหนูค่อยเรียงนะคะตอนนี้ครูแพรวอ่านไปสองคนแล้วอ่านกิตติกับฟ้าใสแล้วนะคะ คนต่อไปสมศรี มีรายได้ต่อเดือนหนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อยสิบบาทนะคะ คนต่อไปสมศรีนะคะ สมศรีมีรายได้ต่อเดือนหนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อยสิบบาท คนสุดท้ายเดชาเดชา เดชามีรายได้ต่อเดือนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสี่สิบบาท ให้นักเรียนเรียงลำดับคนที่มีรายได้มากที่สุดไปหาคนที่มีรายได้น้อยที่สุด ใครเสร็จแล้ว ยกมือขอตอบได้เลยค่ะ เห็นไหมลูก ให้ครูแพรวอ่านอีกรอบไหม
อ่านอีกรอบได้ไหมครับ
อ่านอีกรอบโอเคได้
ครับ
คนแรกกิตติมีรายได้ต่อเดือนหนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อยห้าสิบบาท คนที่สองฟ้าใสมีรายได้ต่อเดือนสองหมื่นหนึ่งพันสามร้อยบาท คนที่สามสมศรีมีรายได้ต่อเดือนหนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อยสิบบาท ทันไหมลูก คนที่สี่เดชามีรายได้ต่อเดือนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสี่สิบบาท ทันไหมลูก ใครเรียงลำดับเสร็จแล้วคนที่มีรายได้มากที่สุดไปหาคนที่มีรายได้น้อยที่สุดเปิดไมค์ตอบได้เลยค่ะ ใครพร้อมตอบตอบได้เลยค่ะ
ผมครับ
ครูครับผมครับ
อ้าวเมื่อกี้นินจาเปิดก่อนใช่ไหมลูกนินจาพร้อมตอบไหมครับ
พร้อมครับ
พร้อมครับเอาเสมาปิดไมค์ก่อนเดี๋ยวครูแพรวให้ตอบทุกคนเลย อ่ะนินจาเริ่มตอบได้ครับเพื่อนๆเราฟังคำตอบนะคะว่าตอบเหมือนนินจาหรือเปล่าอ่านินจาเริ่มครับ คนที่มีรายได้มากที่สุดลูก
ฟ้าใสที่หนึ่ง สมศรีที่สองกิตติที่สามเดชาที่สี่
นินจาตอบว่า
ฟ้าใสที่หนึ่งครับ
ฟ้าใสที่หนึ่งอ่าที่สองละลูก
สมศรีครับ
สมศรีที่สองที่สามละลูก
กิตติครับ
กิตติที่สามต่อไป
เดชาครับ
ที่สี่คือเดชามีใครตอบไม่เหมือนนินจาไหมคะ มีใครตอบไม่เหมือนนินจายกมือหน่อย ไม่มีมีใครตอบเหมือนนินจาเลยยกมือ มีใครตอบเหมือนนินจาเลยยกมือ อ่าเพื่อนๆปรบมือให้นินจาหน่อยค่ะนินจาตอบถูก นะคะ คนได้คะแนนข้อแรกไปก็คือนินจานะคะเก่งมาก อ่าเพื่อนๆทำกันเสร็จทันไหมลูกคนคนอื่นเสร็จทันไหมคะ ทัน
ไม่ทันครับ
อ่าไม่ทันไม่เป็นไรเดี๋ยวมีข้อต่อไป เดี๋ยวมีข้อต่อไปนะคะปสามยากไหมลูก
ผมก็ไม่ทันครับ
อันนี้เป็นเลขข้อแรกของปสามยากไหมลูก ยากไหมลูก
ไม่ยากครับ
ไม่ยากอ่ะทีนี้ ทีนี้ฝึกความไวนะคะฝึกความรวดเร็ว ครูแพรวจะให้นักเรียน ครูแพรวจะให้นักเรียนเขียนตัวเลขที่ครูแพรวพูดต่อไปนี้นะคะ
ลูกมันเรียนอยู่จะไม่คือเรื่องนั้นไม่ได้ดูครูนะจะดูลูก
ใกล้จะหมดเวลาแล้วนะคะนักเรียนอ้าวข้อ
ว่ามันทันเขาไหมเนี่ย
ข้อสุดท้ายนะคะ
กว่าจะ เปิดเสียงได้กว่าจะอะไรได้
ให้นักเรียนเขียนตัวเลข สามหมื่นห้าพันหกร้อยเจ็ดสิบ บาทลงในกระดาษค่ะ สามหมื่นห้าพันหกร้อยเจ็ดสิบ ใครเสร็จแล้วหันกระดาษมาให้ครูแพรวดูได้เลยค่ะ ใครเขียนเสร็จแล้วหันกระดาษมาให้ครูแพรวดูได้เลยข้าวหอมชูใกล้ๆอีกนิดนึงลูก โอ้ เขียนเร็วมาก ถูกด้วยข้าวหอมถูกนินจาถูกค่ะ เสมาถูกครับวรัญญาถูกค่ะ โอโซนถูกค่ะ มีใครยังไม่ตอบไหมคะ สามหมื่นห้าพันหกร้อยเจ็ดสิบบาทโฟโต้ลำไทยได้ไหมลูก
ลังนั้นแล้วก็
ลำไทยชูให้ครูแพรวเห็นหน่อยค่ะ
ค่อยๆค่อยๆ
อ่า
พี่ไม่รีบ
เอาเข้ามาใกล้ๆอีกลูก สามหมื่นห้าพันหกร้อยเจ็ดสิบ ลำไทยใส่คอมมาลูกน้ำด้วยนะคะ
เอาเข้าตู้ค่ะ
ใส่ลูกน้ำด้านหลังเลขห้าด้วยนะลูก ต้นข้าวถูกต้องค่ะ เก่งมากค่ะ ต้นข้าวถูกต้องค่ะ
เลขอะไรนะครับครู
สามหมื่นห้าพันหกร้อยเจ็ดสิบลูก
เลขอะไรนะครู
สามหมื่นห้าพันหกร้อยเจ็ดสิบลูก
สาม สามหมื่น
คนที่ตอบแล้วครูแพรวให้คะแนนแล้วนะคะ
ให้ ไอ้พึ่งมาช่วยขน
คนที่ตอบแล้วครูแพรวให้คะแนนแล้วนะคะ
ห้าพัน
ข้อสุดท้ายนะลูก
หกร้อย
เอาอีกไหมคะ
หกร้อยเท่าไหร่ครับ
เอาอีกไหมคะ หกร้อยเจ็ดสิบลูก
หกร้อยเท่าไหร่ครับ
หกร้อยเจ็ดสิบ
เสร็จแล้วครับ
อ่ะ ต่อไปนะคะ แปดหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ดบาท
แปดหมื่น
แปดหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ดคนแรกใครเอ่ย
เก้า เก้า เจ็ด
เสียงใคร
นินจา
ร้อย
นินจาขยับ
ยี่สิบ
อ๋อมันเกิดอยู่ข้างบนเหรอนะ
ใกล้ๆหน่อยลูก แปดหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด
มันกลัวเด็กไม่ได้ยินไหม
ถูกต้องค่ะ โอโซนถูกต้องค่ะ ต้นหอม ต้นหอมถูกต้องลูก อ๋อ ต้นข้าว ต้นข้าวถูกต้องลูก ต้นหอมถูกต้องค่ะ
เลขอะไรนะคะ
แปดหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบลูก แปดหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ดลูกลำไทยวรัญญาถูกต้องค่ะ เสมาถูกต้องลูก
ครูแพรวอะไรนะครับ
แปดหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ดครับ ขนมปัง ลำไทยถูกต้องค่ะ เก่งมากค่ะ ต้นข้าวถูกต้องค่ะ เก่งมากค่ะ อันนี้คือเฉลยของครูแพรวนะคะ ใครตามนี้ได้บ้างคะ
เสร็จแล้วครับครูแพรว
เหมือนกันไหมครับ คราวนี้ให้เขียนเป็นตัวเลขไทย เป็นตัวเลขไทยนะลูก เมื่อกี้เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอารบิก ใครพร้อมแล้วยกมือขึ้น หกหมื่นสามพันแปดร้อยห้าสิบ เขียนเป็นตัวเลขไทย เขียนเป็นตัวเลขไทยลูก มีคนตอบแล้วแต่ใส่เป็นเลขฮินดูอารบิกผิดนะคะ ใส่เป็นตัวเลขไทย
หกหมื่นสามพันเท่าไหร่นะครู
หกหมื่นสามพันแปดร้อยห้าสิบ
หกหมื่นสามพันเท่าไหร่นะครับ
หกหมื่นสามพันแปดร้อยห้าสิบ หกหมื่นสามพันแปดร้อยห้าสิบ นินจาใกล้ๆหน่อยลูก ครูแพรวไม่เห็น
สามพัน ร้อยนะครับ
หกหมื่นสามพันแปดร้อยห้าสิบ
ยังไม่ได้เปิด แต่ได้ยินเสียง
เออมันไม่ได้เปิดไมค์
หกหมื่นสามพันแปดร้อยห้าสิบนินจาถูกต้องวรัญญายังผิดอยู่นะคะ
ตรงนี้
ข้าวหอมครูแพรวไม่เห็นลูก โอโซนถูกต้องครับ หกหมื่นสามพันแปดร้อยห้าสิบลำไทยถูกต้องค่ะ
หกหมื่นสามพันแปดร้อยห้าสิบ
หกหมื่นสามพันแปดร้อยห้าสิบต้นข้าวถูกต้องค่ะ
คะ
ต้นหอมถูกต้องค่ะ
ครูแพรว
ค่ะ
อ๋อหมายถึงอยากแยกกลุ่มใช่ป่ะ ได้ก็ดีนะ
ครูแพรวเฉลยแล้วนะคะ
เออเขาจะได้ทัน หนูลองดึงเข้ากลุ่มสิ
ใครเหมือนครูแพรวไหมคะหกหมื่นสามพันแปด
เข้า ไม่ทันหรอก
อืม
ร้อยห้าสิบเลข
ใช่ใช่
อืม
ไทยแบบนี้ถูก ถูกไหมคะ
ไปก่อนค่อยพรุ่งนี้
เขียนตรงนี้เขียนตรงนี้ไง
อืม
อ่าปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ
ดูสอนดูเรียนเลย
อืมอืมอืม ดึงออกมาเลย
ต่อไปนะคะเรา Zoom เสร็จแล้วเดี๋ยววันนี้ครูแพรวส่งลิงก์
แล้วเขาเรียนไป
วิดีโอแล้วก็แบบฝึกหัดไปให้แล้วนะลูกการบ้านมีสองหน้านะคะในแบบฝึกหัด
นี่แม่รู้แล้ว แม่
หน้าที่แปดและหน้าที่เก้า
แม่อ่านยังไง
ทำในเล่มนี้นะลูก
อืมใช่เอ้ย
สามหมื่น
ทำ
สี่
เป็น
ในเล่มนี้นะลูกหนูมีกันทุกคนแล้วใช่ไหมคะ
สี่
ตัวเลขไทย
เล่ม เล่มนี้นะคะ หน้าที่
อ๋อ
หน้าที่แปดกับหน้าที่เก้านะคะหนูทำเสร็จแล้วสองหน้า
หน้าที่แปดกับหน้าที่เก้าทำกันบ้านมี
ถ่ายรูปส่งครูแพรวในอัลบั้มห้องได้เลยครูแพรวสร้างอัลบั้มไว้ให้แล้วเห็นไหมคะ
ออกยังไงอะ
หนูเห็นคลิปวิดีโอที่ครูแพรวสอนไหมลูกครูแพรวส่งให้ในไลน์แล้วนะคะหนูกดเข้าไปดูใน YouTube ได้เลยนะคะ
ออกยังไง
อ่าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะเดี๋ยวพบ
ครับ
ครูแพรว
กันใหม่วันจันทร์หน้านะลูก
คุณครูแพรวคะ
มีใครถามอะไรไหมคะ
ครูแพรวคะ
ข้าวหอมว่าไงลูก
ค่ะ ครูแพรวคะทำใส่สมุดหรือทำใส่หนังสือคะ
ครูแพรว
ทำใส่แบบฝึกหัดเลยลูกมันมีที่ให้หนูตอบ
ครูแพรวครับ
ครับขนมปังว่าไงลูก
เราอยู่ไหนเนี่ย
ของของผมอยู่ที่บ้านของแม่ผม
อ๋อไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวหนูกลับไปหาแม่แล้วค่อยทำต่อก็ได้นะครับ
ครับ
ทำใส่เล่มนี้เลยลูกทำใส่ลงไปในแบบฝึกหัดนี้เลยเสร็จแล้วถ่ายรูปส่งครูแพรวในอัลบั้มเดี๋ยวครูแพรวรอตรวจนะคะ
อ๋อแม่ ทำในแบบนี้เนี่ยออกยังไงอะ
มีใครสงสัยไหมลูกมีใครสงสัยจะถามอะไรอีกไหมคะ ไม่มีแล้วเดี๋ยวเจอกันวันจันทร์หน้านะลูกวันนี้ทำเสร็จแล้วส่งครูแพรวในอัลบั้มเลยนะคะสวัสดีค่ะ
ไม่ครับ
สวัสดีค่ะ
โอเค
ออกได้เลยลูก
มีออกอีกโอ้
กดออกได้เลยลูก
ออกยัง
อ่า ฮะ ก็เพิ่งเข้ามาไง